สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .หนึ่ง ในวันนี้คุณครูจะมาสอนในหัวข้อเรื่อง การลบโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ เอ๊ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวม เด็กๆเรียนกันไปแล้ว จะมีใครจำได้บ้างนะ ถ้าใครจำได้ช่วยคุณครูทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาช่วยกันแบ่งส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนกันก่อน เพื่อทบทวนความรู้เดิมที่เคยเรียนมานะคะ ส่วนย่อยส่วนรวมคุณครูกำหนดให้ส่วนรวมคือ สามสิบแปด หากจะแบ่งเป็นส่วนย่อยนักเรียนจะแบ่งได้อย่างไรคะ เอ๊ะ จะมีใครจำได้บ้างนะ ถูกต้องค่ะ เราก็จะแบ่งออกเป็น สามสิบ ซึ่ง สามสิบ นะคะ อยู่ในหลักสิบนั่นเอง และ แปด นะคะ เป็นหลักหน่วยของจำนวน สามสิบแปด นั่นเอง เพราะว่า สามสิบ บวก แปด มีค่าเท่ากับ สามสิบแปด นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการ แบ่งส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ เด็กๆพอนึกภาพออกใช่ไหมคะ เราลองมาดูข้อถัดไปนะคะ คุณครูกำหนดให้ สี่สิบเก้า เด็กช่วยคุณครูแบ่งส่วนย่อยส่วนรวมได้ไหมคะ แบ่งได้เป็น สี่สิบ กับ เก้า นั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะ หากใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ลองทำข้อนี้ดูนะคะ คุณครูกำหนดให้แบ่งส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน ห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่ง ห้าสิบเจ็ด ทำหน้าที่เป็นส่วนรวมนะคะ จะแบ่งส่วนย่อยออกเป็น ห้าสิบ นะคะ กับ เจ็ด นั่นเองค่ะ เด็กเห็นภาพไหมคะว่า ห้าสิบเจ็ด สามารถแบ่งออกเป็นส่วนย่อย ห้าสิบ กับ เจ็ด ได้อย่างไรนะคะ คำตอบก็คือ ห้าสิบ กับ เจ็ด นะคะ เมื่อนำมารวมกันหรือนำมาบวกกันนะคะ จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นการแบ่งส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ ที่คุณครูกำลังพูดถึงนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วข้อนี้ล่ะคะ แปดสิบสอง หากนักเรียนจะแบ่งส่วนย่อยส่วนรวม จะแบ่งได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ แปดสิบ กับ สอง เพราะ แปดสิบ บวก สอง มีค่าเท่ากับ แปดสิบสอง นั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะ เราทุกคนนะคะ ทั้งคุณครูและก็นักเรียนนะคะ เราจะมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะ ขั้นตอนในการทำแบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังที่คุณครูอธิบายนะคะ นักเรียนก็จะเข้าใจอย่างแจ่มชัดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูขอกำหนดประโยคสัญลักษณ์นะคะ ให้นักเรียนทุกคนช่วยคุณครูหาคำตอบว่า สามสิบแปดลบเจ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ สามสิบแปด ตรงนี้นะคะ จะทำหน้าที่เป็นตัวตั้ง จากนั้นนะคะ จะนำไปลบกับตัวลบ นั่นก็คือเจ็ดนะคะ ขั้นตอนนะคะในการทำนะคะ โดยการใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ จะสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เราจะเอาโจทย์นะคะมาเขียนก่อนนะคะ จากนั้นตัวตั้งของเรานะคะ นั่นก็คือ สามสิบแปด เราจะทำการแบ่งส่วนย่อยของมันนะคะ ซึ่ง สามสิบแปด นะคะ หากแบ่งส่วนย่อยแล้วจะได้ว่า สามสิบ กับ แปด นั่นเองค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เอา สามสิบแปด ซึ่งเป็นตัวตั้งนะคะ ไปแบ่งเป็นส่วนย่อยได้ สามสิบ กับ แปด จากนั้นนะคะ ให้ทำขั้นตอนที่หนึ่งดังต่อไปนี้ค่ะ เอา แปด กับ เจ็ด นะคะ แปด ที่เป็นหลักหน่วยนะคะของตัวตั้ง และ เจ็ด ที่เป็นหลักหน่วยของตัวลบนะคะ นำไปลบกันนะคะ แปด ลบ เจ็ด ได้เท่าไหร่คะนักเรียน แปด ลบ เจ็ด เหลือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ แปด ลบ เจ็ด เหลือ หนึ่ง จากนั้นขั้นตอนที่สองนะคะ ดูดีๆนะคะ เอาเลข สามสิบ ตรงนี้นะคะ ที่คุณครูกำลังชี้ตรงนี้นะคะ สามสิบ ไปบวกกับ หนึ่ง บวกนะ ไปบวกนะ อย่าสับสนเครื่องหมายนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะนำไปลบกันนะคะ แต่ขั้นตอนที่สองจะนำไปบวกกันนะคะ โดยนำ สามสิบ ที่เป็นหลักสิบของตัวตั้งนะคะ ไปบวกกับคำตอบของขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ตรงนี้สีเหลืองนะคะ ดังนั้น สามสิบ บวก หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ด นะคะ ลองเช็คคำตอบซิว่า สามสิบแปด ลบ เจ็ด เท่ากับ สามสิบเอ็ด จริงไหม ถ้าจริงนะคะ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เข้าใจไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจ เรานะคะจะลองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เรานะคะจะลองมาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะคะ คุณครูนะคะอยากให้นักเรียนนะคะช่วยกันหาคำตอบของ ห้าสิบหกลบสาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ห้าสิบหก เป็นตัวตั้งและ สาม เป็นตัวลบนะคะ เอาโจทย์นะคะมาเขียนซ้ำหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นให้แบ่งส่วนย่อยของตัวตั้งนะคะ คือ ห้าสิบหก นะคะ แบ่งส่วนย่อยได้เป็น ห้าสิบ กับ หก นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะเริ่ม ทำการลบนั่นก็คือเอาหลักหน่วยของตัวตั้งนะคะ ไปลบกับหลักหน่วยของตัวลบนะคะ นั่นก็คือ หก ลบสาม มีค่าเท่ากับ สาม นะคะ มีอยู่ หก นะคะ ออกไป สาม จะเหลือ สาม นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สองต่อเลยนะคะ เอา ห้าสิบ นะคะ ที่เป็นหลักสิบของตัวตั้งตรงนี้นะคะ ไปบวกกับคำตอบของขั้นตอนที่หนึ่ง นั่นก็คือ สาม ดังนั้น ห้าสิบ บวก สาม เท่ากับ ห้าสิบสาม คำตอบของข้อนี้นะคะ ห้าสิบหก ลบ สาม จึงมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ ก็จะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ลองกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ก่อนที่จะจบนะคะ ข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบนะ ว่า แปดสิบเอ็ด ลบกับ เจ็ด จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แยกส่วนย่อยของตัวตั้งก่อน ได้เป็น แปดสิบ กับ เจ็ด นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง ลงมือทำเลย เอาหลักหน่วยของตัวตั้งนะคะ ไปลบกับหลักหน่วยของตัวลบนะคะ นั่นก็คือ เจ็ด ลบ เจ็ด เอ เจ็ด ลบ เจ็ด มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะคะ เด็กๆ ลบ เจ็ด มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปง่ายเลย แปดสิบ ที่เป็นหลักสิบของตัวตั้งตรงนี้นะคะ จะไปบวกกับ ศูนย์ ศูนย์ ไม่มีค่านะคะ ดังนั้น แปดสิบ บวก ศูนย์ จึงมีค่าเท่ากับ แปดสิบ เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้น แปดสิบเจ็ด ลบ เจ็ด จึงมีค่าเท่ากับ แปดสิบ นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูตัวอย่างกันไปแล้ว สาม ข้อเด็กๆพอจะทำได้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่คล่องนะคะ ในการลบโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ หลังจากที่ฟังคุณครูจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดของตนเองนะคะ เพื่อเป็นการฝึกทำนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจนะคะ จึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการลบที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมมาช่วยในการหาคำตอบนะคะเด็กๆทุกคนนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่คุณครูได้สอนไปและทำงานที่คุณครูมอบหมายให้สำเร็จนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะบ๊ายบาย